สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับการรีวิวทีมหลักของผมนะครับ ซึ่งมีน้องๆนะครับขอเข้ามาอีกนะครับผมซึ่งอยากให้ผมรีวิวทีมในปัจจุบันครับว่า ชอบใช้นักเตะคนไหนบ้าง ชอบใช้แผนไหนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันมันก็มีนักเตะใหม่ๆ เข้ามาเยอะแล้วก็มีแผนใหม่ ๆ มาอีกนะครับผมแต่ซึ่งสำหรับตัวผมนะครับก็ยังใช้แผนเก่าๆอยู่นะครับ ก็ยังเป็นแผนที่ ฮิตกันตั้งแต่เริ่ม ซีซั่นแล้วก็จนท้ายซีซั่นนี้ก็ยังฮิตกันอยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องนักเตะก่อนแล้วกันนะครับผมว่าที่ผมใช้อยู่หลักๆนะครับ มีใครกันบ้างนะครับ หน้าเป้านะครับ หลายคนชอบ เห็นผมใช้กาก้าเล่นตำแหน่ง SS นะครับผมซึ่งทำไมผมถึงชอบกาก้าเล่น SS นะฮะโดยส่วนตัวนะผมชอบกาก้าตัวจริงอยู่แล้วนะครับ และผมก็ เริ่มเอากาก้ามาเล่น SS ในการที่แบบ ตอนแรกจริงๆนะ ตอนเปิดได้นะครับผมเล่นกาก้าไม่เข้ามือ ผมว่ามันยิงไม่คม ยิงไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับผมพอผมได้ไปดูเจ้าคลิปเก่าๆของกาก้าที่เจอกับแมนยูนะครับ ในตอนนั้นนะครับผมไม่รู้ปีเท่าไหร่นะ ก็เห็นกาก้ายืน SS นะครับหรือว่ายืนหน้าคู่กับ อินซากี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาต้องยืนเป็น SS แน่นอนเขาคงไม่ยืนเป็นกองหน้าธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเขา ไม่ใช่กองหน้านะครับ เขาก็เลยยืนเป็น SS หน้าต่ำนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบช่วยสร้างสรรค์เกมนะครับ แล้วก็ฉีกออกไปยิงได้ดีนะครับ ในตอนนั้นที่ผมดูนะ ก็ ยิงแมนยูไปนะครับ1ลูกนะครับ ในแมตช์นั้นคือแมตช์ที่พลิกกลับมาเอาชนะมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ที่แมตช์ที่เขาร้องเพลงให้พวกผีกาก้านะครับผม ก็นะผมก็เลยชอบกาก้ามานะครับผมแล้วก็จับมาเล่น SS นะครับ คือแบบ มันเล่นได้ดีนะครับ แล้วมันก็เข้ามือผมที่สุดแล้วนะครับสำหรับกาก้า SS ตัวนี้นะครับ ส่วนหน้าคู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นแรดฟอร์ดลูมินิเก้ตอเลสหรือว่าฮาแลนด์ลงครึ่งหลังอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็อยู่ที่ความชอบด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวนี้จะเล่นเป็นแรดฟอร์ดนะ เพราะว่ารู้สึกว่า เกมเนี้ยตัวที่มีความเร็วนะครับ จะเป็นตัวที่ โกงที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าหลุดไปยังไงก็ไม่มีตามทันเลยนะครับ หลุดไปแล้วมีโอกาสได้ยิงเยอะ แล้วก็ความเร็วนี่คือแบบจ่ายมั่วๆมันก็ทะลุ หรือว่าโยนมามันก็ทะลุนะครับผมก็เลยคิดว่า กองหน้าจำเป็นต้องเร็วสูงแล้วก็แข็งแกร่งนะครับผม ก็สิ่งที่ควรมีสำหรับกองหน้านะถ้าแบบแข็งแกร่ง ดุดันช้า แต่ว่าก็แบบถ้าแลกมาด้วยความแข็งที่แบบเบียดแล้วพลิกยิงได้นี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่ความถนัดด้วยนะครับผมซึ่งผมถนัดแบบนี้นะครับ ส่วน AMF นะครับกลางรุกนะครับผมใช้เป็นเมสซี่นะครับเมสซี่ร่างนี้เป็นร่าง Creative Playmaker นะครับผมก็เป็นตัวที่สร้างสรรค์เกมได้ดีนะครับ และเป็นคนที่ไปกับบอลได้ดีนะ จ่ายบอลก็ดีนะครับ แล้วมีโอกาสยิงนอกกรอบก็ยิงได้ แล้วก็ปั่นดีด้วยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วน AMF นะครับพวกโรนัลโดหรือว่าแบ็คแฮมอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ตามสถานการณ์นะจริงๆเป็นเนม่านะครับเล่นแล้วรู้สึกว่ามันบางไปนะครับมันไม่ค่อยพิ้วนะครับผมมันพิ้วแต่ว่ามันบางมันไม่ค่อยแบบ เบียดกระแทกอะไรกระชากไปแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับผมเล่นเนม่าไม่เข้ามือนะถ้าไม่เล่นหน้าสามก็คือแบบ เนม่าไม่ค่อยมีบทบาทก็เลยคิดว่าเป็นโรนัลโดดีกว่านะทั้งแข็งทั้งอึดแล้วก็ ทำแบบอื่นได้อีกนะเปิดเท้าซ้ายเท้าขวาได้ดีนะครับแล้วเนม่าก็เปิดได้นะแต่ว่าผมชอบโรนัลโดมากกว่านะครับ ส่วนแบ็คแฮมก็รู้อยู่แล้วนะครับจอมเปิดจากด้านข้างหรือว่าจะเป็นลูก set piece ลูกนิ่งอะไรอย่างนี้แบ็คแฮมดีหมดนะครับผม กลางรับนะครับที่ผมขาดไม่ได้เลยทุกคนจะเห็นผมใช้ตลอดนั่นคือวิเอล่าร่าง box to box นะครับเป็นร่างล่าสุดนะผมชอบร่าง box to box มากกว่าร่างธรรมดานะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม box to box นะครับ ผมรู้สึกว่ามันวิ่งทั่วนะร่างธรรมดาจะเป็นตัวที่รอดักรอตัดเกมอยู่ตรงกลางนะครับคือแบบถ้าเกิดเขาไม่วิ่งมาชนเรานะครับหรือเขาไม่วิ่งมาตรงที่อยู่ใกล้ๆนะวิเอล่าก็จะแบบไม่ค่อยวิ่งตามหรือว่าวิ่งไปกระแทกไปเบียดสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องแบบรอตัดเกมจากตรงกลางซะส่วนใหญ่นะถ้าเกิดเราไม่บังคับด้วยตัวเองนะครับผมแต่ว่าวิเอล่าร่าง box to box นะครับขึ้นสุดลงสุดครับสามารถ delay กองหน้าเขาได้กองกลางเขานะครับสมมติเช่นนะ เขาเคลียร์บอลเขาตัดบอลไปได้ปุ๊บแต่วิเอล่าเราอยู่ข้างบนอยู่แล้วมันเติมใช่ไหมมันวิ่งทั่วใช่ไหมเราสามารถดึงวิเอล่าเนี่ยวิ่งไปกระแทกเขาหรือว่าวิ่งไปพยายามแบบบังบอลให้เขาเล่นยากนะเพื่อที่แบบ ช่วยให้ตัวอื่นๆน่ะลงมาเล่นเกมรับได้ดีนะครับมันก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะซึ่งสำหรับผมถนัดแบบนี้นะครับผมก็เลยใช้แบบมันโอเคกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหนนะผมก็ได้ให้ได้แค่คำแนะนำนะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนโกงนะครับผม มันก็มีความเก่งกันทุกตัวคนละแบบนะอย่างเช่นแบบ อย่างเจ้าเลวานนะครับหลายคนบอกเฮ้ยมันโหดมันอย่างเงี้ยมีคนก็บอกเฮ้ยมันช้านะมันไม่ถูกใจก็คือมันอยู่ที่ความถนัดของเรานะครับเราอย่าไปยึดติดความสามารถของคนอื่นด้วยแบบ เห็นคนอื่นเล่นแบบนี้ได้เราก็ต้องเล่นได้มันไม่ใช่นะบางทีความสามารถของเราไม่เหมือนกันนะความเข้าใจเกมเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบ one two one two one two หลุดบางคนก็ one two คืนกลางให้กลางจ่ายออกข้างแล้วก็ตัดข้ามหัวอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีเล่นกันต่างกันไปนะครับผมก็อย่าไปยึดติดกับคนอื่นนะสำหรับกองหลังนะครับผมจะใช้เป็นมันดินี่ร่าง บิวอัพนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าบาดินี่ตัวนี้ตัดบอลดีนะครับดักบอลดีแล้วก็รอซ้อนดีนะครับส่วนแคมเบลนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับทั้งแข็งทั้งใหญ่นะครับแล้วก็ทั้งเข้าบอลหนักหน่วงตัดบอลเด็ดขาดนะครับคือเป็นตัวที่แบบ เก็บกองหน้าสาย speed ได้ดีนะสำหรับการ stun ของเขาแต่ถ้าเกิดหลุดไปแล้วก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะครับก็ พยายามตัดบอลให้ขาดก่อนที่เขาจะหลุดนะครับผมถ้าเขาหลุดไปแล้วก็อยู่ที่ประตูแล้วทีเนี้ยใช้ประตูดึงออกมาหลอกล่อยังไงเขาจะตักชิปหรือว่าเขาจะยิงเต็มข้อก็อยู่ที่ความนิ่งของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแบ็คทั้งสองฝั่งนะครับก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสกับคาฟูนะครับพลังก็เท่ากันเลย2ตัวนี้ก็สไตล์เขาคล้ายๆกันนะ2ตัวนี้นะครับผมก็เติมขึ้นไปเปิดหม่งได้นะครับหรือว่าจะเป็นการ เล่นเกมรับก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะเพราะความเร็วเขาก็ไม่ได้เยอะเหมือนฟีเจอร์บางตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นเป็นสายเกมรับส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะเป็นสายเปิดบอลแม่นนะครับสายเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกมากกว่านะครับส่วนเกมรับก็ปล่อยให้เจ้าเซนเตอร์2ตัวนี้จัดการนะครับส่วนประตูนะครับผมแนะนำได้ว่ามันไม่มีตัวไหนเก่งที่สุดนะผมแนะนำแค่ว่าถ้าในช่วงนี้ใช้ตำนานจะคุ้มสุดเพราะว่าเราไม่ต้องเอาประตูสำรองมาเปลี่ยนเวลาเขาไม่ฟิตนะครับถ้าใครชอบใช้ตัวไหนก็ใช้ไปเลยประตูมันไม่มีผลมากหรอกมันอยู่ที่ว่าถ้ากองหลังเราตัดบอลได้ตั้งแต่แรกมันไม่ถึงประตูประตูเราก็ไม่โดนยิงนะครับผมแต่มันก็ยังมีผลแบบ ช่วงนี้แบบ อาจจะลูกยิงนอกกรอบลูกยิงแบบมั่วๆเว่อร์ๆอะไรอย่างนี้แล้วประตูเราเซฟไม่ได้ก็อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่สำหรับผมเลือกใช้ตำนานเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวอื่นลงมาแทนนะมันเปลืองพื้นที่สำหรับตัวสำรองนะครับผมสำหรับสำรองผมก็ประมาณนี้เลยผมเน้นลงไปฮาแลนด์นะครับเพราะมี super sub นะครับใช้ส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนแค่ฮาแลนด์ตัวเดียวนะครับแล้วก็ลงมาโอ้โหยิงเป็นกอบเป็นกำเลยนะเพราะฮาแลนด์ตัวนี้มันค่อนข้างโกงนะครับความเร็วดีหาช่องดียิงคมความแข็งแกร่งโคตรเวอร์นะครับผมก็เป็นตัวที่ควรมีนะครับผมโอเคผมสำหรับทีมผมก็ประมาณนี้นะแล้วก็โค้ชนะครับที่ผมชอบใช้นะก็จะมีอยู่2ตัวหลักๆเลยนั่นก็คือโค้ชตัวนี้นะครับพี่โลนซ่ากับ โค้ช424นะที่ผมชอบใช้นะครับผมทำไมถึงชอบใช้424ก็เป็นแบบ ยังไงผมอยากเล่นปีกแต่มีหน้าคู่อย่างเงี้ยมันก็สบายใจนะสำหรับแผนนี้นะครับผมโจคิล่าตัวนี้ก็ เล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันไม่มีกลางรุกนะมันไม่มีตัวเชื่อมเกมนะครับแต่ก็เล่นได้นะครับผมแต่เกมรับก็ถือว่าไม่แย่นะตรงกลางใช้ box to box 2ตัวผมคิดว่ามัน work ดีเนี่ยเพราะมันตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงนะครับก็ กองหลังก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นะต้องบังคับกองกลางให้เก่งด้วยสำหรับแผนนี้นะครับที่เล่นกันอยู่แต่จริงๆอ่ะสไตล์แผนจริงๆมัน เป็นสไตล์การเล่นบอลยาวนะ counter attack มันต้องเป็นการโยนออกปีกนะแล้วก็เพื่อตัดเข้าในหรือว่าจะเปิดโหม่งมันก็โอเคนะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นบอลโยนนะเล่นรู้สึกแบบ มันไม่สนุกนะครับผมเล่นบอลโยนโยนอย่างเดียวโยนอย่างเดียวมันจะไปสนุกยังไงครับในเมื่อแบบบอลมันมีต่อบอลมี skill มีการหลอกมีการพลิกมีการแบบ มันมีลูกเล่นที่มากมายกว่าการที่จะโยนอย่างเดียวนะเพื่อที่จะทำประตูผมคิดว่าการเล่น skill เนี่ยอย่างหนึ่งเลยสะใจสวยงาม มันทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยมันอินไปกับเกมนะผมก็เลยรู้สึกว่าการเล่นบอลโยนนี่มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของคนอื่นนะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับผมไม่ชอบครับถ้าแบบมันไม่ใช่ช่วงที่แบบเอ้ยบอลตักข้ามหัวนี่ไม่เรียกบอลโยนนะคือแบบถ้าเราเบิ้ลปุ๊บเราเห็นว่าตัวนักเตะเราหลุดแต่ถ้าเกิดเราแทงทะลุช่องอย่าโดนดักเราโยนเราคือโยนเนี่ยคือการตักข้ามหัวสำหรับการที่แบบเล่นโดยการใช้ความคิดนะไม่ใช่แบบไอโยนยาวอย่างเดียวแบบจากข้างหลังขึ้นหน้าอันนี้เขาเรียกว่าบอลโยนอันนี้บอลตักก็คือแบบเรารู้ว่าเราทำแล้วมันแบบ เป็นไปตามเทคนิคนะครับเป็นไปตาม แผนที่เราวางไว้นะครับอันนี้มันไม่ถือเป็นบอลโยนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนที่ผมใช้ก็มีประมาณ2แผนแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ มาใช้แผนอื่นๆบ้างอย่างเช่นหน้าคู่นะครับผมที่เป็นแผนที่ผมชอบใช้ก็มีลูโซ่กับสมิธนะครับผม นี่ครับตัว บิสมิธผมน่าจะอัพไปเยอะแล้วนะอยู่บนๆหน่อยนะครับ นี่ครับก็ชอบใช้อยู่2แผนนี้นะบิสมิธนี่ก็ไม่มาแล้วนะครับก็หายากแล้วนะครับแผน counter attack เล่นบอลตรงกลางนะครับแต่เสียดายตรงที่ว่าเกมรับมันเป็นบอล pressing นะครับเป็น front line pressure นะครับมันก็เลยแบบดันสูงนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็เล่นได้นะสำหรับผมผมก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนแล้วก็นักเตะนะครับส่วนมาดูตัวสำรองหรือว่าตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะไอ้สำรองดูไปแล้ว feature นะครับผมขายไปค่อนข้างเยอะเลยสำหรับการเหมาตำนานครั้งนี้นะครับดูดิหมดแล้ว feature ผมมีแค่นี้นะครับตำนานทั้งหมดนะครับที่ผมนับนะไอคอนคือแบบนับ ตัวซ้ำกันแต่คนละปีด้วยนะครับก็ประมาณ60กว่าตัวนะประมาณ61 62ตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะ นักเตะเยอะก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับก็ใช้ตัวที่หลักๆนะครับผมก็เนี่ยเนม่าผมก็ไม่ใช้นะครับก็คือมันไม่เข้ามือจริงก็เลยเปลี่ยนตัวออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวเก่งๆโกงๆก็เยอะนะแต่ผมไม่ใช้นะครับ อย่างเจ้าโยฮันคลัฟนะครับเล่น AMF ก็โกงนะครับเล่น AMF ก็ดีเพราะเติมสุดดีนะครับแล้วขึ้นไปยิงได้ด้วยนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับนักเตะของผมแล้วก็ชุดที่ผมใช้ในประจำและทีมนี้นะครับทีมนี้คือเป็นทีมที่พี่ต้อมนะครับเป็นคนจัดให้ผมนะทีมนี้พี่ต้อมเป็นคนให้ผมมานะครับผมต้องขอบคุณพี่ต้อมด้วยนะครับสำหรับทีมนี้เป็นทีมที่เป็นการสนับสนุนผมด้วยการแบบ เพื่อหาทีมเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบ ไม่มีทีมหลักนะครับจะชอบแบบเฮ้ยพอตัวใหม่เข้ามาผมไม่มีตังค์เปิดใช่ไหมผมก็ขายรหัสเก่าแล้วก็ไปซื้อมารีวิวหรือว่ามาใช้นะครับแล้วแบบ ผมก็ได้มารู้จักพี่ต้อมเนี่ยแหละครับผมเขาก็แบบรู้สึกว่า ผมเป็น YouTube อะไรเงี้ยผมควรจะมีทีมหลักนะครับแบบมีทีมที่แบบเอ้ยนักเตะดีๆนักเตะเก่งๆเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อมานะครับแล้วเขาก็เอามาให้ผมเป็นการสนับสนุนผมนะครับผมก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับถ้าไม่มีเขาตอนนั้นผมก็อาจจะมาไม่ถึงตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ ทีมนี้นะผมจะไม่ขายแน่นอนครับผมจะเก็บไว้อย่างน้อยถึงแม้มันจะได้ราคาหรือไม่ได้ราคามันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับผมนะเป็นทีมที่แบบ สร้างผมขึ้นมานะครับก็ ราคามันก็สูงนะผมพูดเลยนะว่าทีมนี้ราคาสูงนะครับต่อให้นักเตะที่แบบคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเยอะเลยนะครับแต่ตอนนั้นนะครับตลาดเกมตอนนั้นราคาไอคอนมันสูงกว่านี้นะครับผมก็ไอคอนตอนนั้นผมซื้อมาเขาซื้อมาประมาณ30กว่าตัวนะ ราคาแบบ5 4หลัก4หลักประมาณเนี้ย4หลักนะครับผม เกินพันนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจับคู่ ranking กันสักเกมแล้วกันนะครับว่าแผนหลักที่ผมใช้อยู่เป็นยังไงนะครับแล้วตอนนี้ผมจะขึ้น rank 1,500แล้วด้วยนะครับก็ถ้าชนะผมก็จะขึ้น1,500อีกครั้งหนึ่งนะก็กลับมา rank เดิมละก็แบบ มันก็ขึ้นไม่ได้ยากนะครับแค่แบบมันติดอยู่ที่ว่าผมลืมเทคนิคการเล่นไปบางครั้งแบบมันฟอร์มมันตกนะก็ต้องพักผ่อนนะโอเคครับผมมาจับคู่ ranking กันดีกว่าไปครับ let's go โอเคครับ ตอนนี้ ranking ผมก็อยู่ที่ 1,499 นะครับผมก็อีกแต้มเดียวทำไมมันไม่ขึ้นให้เรานะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาเก็บกับแมตช์นี้ก็ได้ครับผม เจอกับ rank 1,374 นะครับผมก็ rank ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนักเตะนะครับ ตอนนี้คือที่ผมไม่เอาวิไลไอคอนมาเพราะอะไรรู้ไหมมันโดนใบเหลืองนะครับ <laughs> คือมันโดนใบเหลืองเอ้ยใบเหลืองใบที่2แล้วก็กลายเป็นใบแดงนะครับ ก็เลยเอาลงมาไม่ได้ครับก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ แต่มันก็ไม่ได้ตรงกับคอนเซปต์ที่ผมชอบไอ้เจ้ากลางรับเป็นตัว box to box นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิราตัวนี้นะครับจะใช้ได้หรือเปล่านะแต่ผมว่ามันใช้ได้อยู่แล้วนะมันเก่งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเจ้าวิรา ตำนานนะครับ คือเป็นตำนานตัวหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าเก่งกว่านักเตะทั่วไปนะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasant clear evening.
ครับ แต่ว่าก็พอๆกับไอคอนนะครับมันคนละสไตล์กันนะครับ
Conditions absolutely
แต่มันก็ถ้าเทียบกับไอคอนมันก็ค่า
beautiful.
พลังต่างกันนิดหน่อยนะครับ
Perfect for the week-off. The temperatures are kind as well.
เริ่มเกมครับเราจะเป็นฝ่าย
No doubt play hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เขี่ยลูกเล่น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 ก่อนนะ เชื่อ อะไรวะเนี่ย เริ่มเล่นก่อนนะครับผมลิ้นพัน เฉยนะครับ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
จะมาครับ จังหวะนี้ติดครับ
It surely must be.
โยนยาว ขึ้นมาให้กับเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ตะบอลได้เอ็มบัปเป้เปิดเข้าใน
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
โรนัลโด ครับโอ้โหไม่ถึงครับไม่มีตัวไหนถึงเลยครับ คริสเตียโนโรนัล โดครับเอ้า กดผิดครับ <laughs> กดอะไรวะเนี่ย
Just joining us, we are already underway.
ออกข้างไปเลยครับ มาครับผม ฝั่งเขาได้ทุ่มมาครับเดวิดเบคแฮมครับ เปิดเข้ามาข้างในแล้วโอ้โหจะ
Beckham with the cross. It's a brilliant interception.
ยกให้กับ เอ็มบัปเป้ขึ้นโขครับแต่ว่าโดนเคลียร์มาได้ วีเอร่าครับ กาก้าลูกรักนะครับผมเป็นคนที่ชอบกาก้าที่สุดแล้วนะครับเป็นรู้สึกตัวเป็นตัวที่เล่นแล้วรู้สึกแบบมันสนุกดีอะ
Rashford. Beckham.
แต่แบบอาจจะมีช่วงยิงคมบ้างไม่คมบ้างก็มันเป็นทุกตัวนะนักเตะ
Ronaldo
ช่วงไหนไม่คมก็ไม่คมนะครับช่วงไหนคมก็คมจัดเลยนะครับผม
really well to intervene and avoid danger.
ใช่ขึ้นหน้ามาครับ
Beckham
โอเคผมยังได้อยู่ครับปีเตอร์เช็ค
back. Check.
ขึ้นหน้ามาให้กับเมสซี่ วิล่าครับเมสซี่ออกมาครับคาฟูเมโคเทสโกโรตัสครับโอ้โห
Cafu.
ชื่อสั้นๆก็ไม่เรียกนะเรียกยาวๆนะครับชอบ
Real chance to break.
เจอไรครับ
Mbappe.
เอ็มบัปเป้เจอหลายครั้งหนึ่ง จ่ายขึ้นหน้ามาแล้ว
And they've been caught out here.
โรนัลโดเอ้ยโรนัลดินโญ่นี่หว่าแล้วจ่ายมาโรนัลโดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เห็นโรนันเหมือนกันนะครับผมนึกว่าโรนัลโดแต่เห็นจีอยู่ข้างหลังเลยอ๋อโรนัลดินโญ่นะครับผม โรนัลดินโญ่ assist ให้กับโรนัลโดครับ
That on
สุดยอดครับผม
It took him seconds to
อ่านสลินพันเชียร์แล้วริคาโดกาก้ามาลูกรักหักเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกรักผมก็เป็นตัวแบกอยู่เหมือนเดิมครับนี่เพราะผมก็ชอบปั้นเขาด้วยนะครับเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันเล่นแล้วสนุกนะครับก็
Really is quick. He just thought about trying to stop
เล่นแล้วมีความสุขเล่นแบบ ไหนก็เล่นไปนะครับ ผม
further out there, but
ริคาโดกาก้า ครับตีเสมอให้
bother in
ได้ครับ
working his way through a defence like that.
แล้วยิงคมด้วยนะยิงซองแตกเลยเมื่อกี้
It's terrific play to.
นี้ ปัดไม่ออกนะครับ วันนี้ครับได้เซฟได้ครับ ออกข้างไป ครับ
Done ever so well. Vieira Really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
อัลฟอน โซเด วี่ครับเป็นคนทุ่มมาให้กับโรนัลดินโญ่ครับ
Ball, who's going to get there?
คาฟ้ามาแล้วเอาแรชฟอร์ดครับตัดบอลได้แล้วจังหวะนี้กาก้าครับเบียดกับวารานโอ้โหมุมมันไม่ได้ครับเหลี่ยม
Hoists it forward. Really has the confidence and skill to be able to pull the ball up there.
เสียเหลี่ยมให้วา รานเอ้า แล้วกาก้าตัดบอล ได้เข้าซ้ายแล้วยิงครับโอ้โหโคตรคมครับริคาโดกาก้าครับลูกรัก
And the game is well and truly turned on its head.
ลูก พ่อนะครับผม โคตรสุดนะครับโอ้โฉบมาแล้วยิงด้วยซ้ายแบบ
Beautifully dispatched.
2ลูกเลยนะคม จัดนะครับ
There was no reaching that. Now that's what I call
โรนัลดินโญ่ ครับ ใครที่เล่นกาก้าไม่เข้ามือนี้เสียดายนะผมว่ามันเป็นตัว
right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time waiting himself.
หนึ่งที่เก่งเลยนะครับ ตอนนี้มัน ยิงคมกว่าตอนมันแรกๆที่มัน
That's a cracking goal.
มานะ ผมจับเล่น SS ผมว่ามัน work กว่าเล่น AMF อะ
Well, this is what we've been waiting for.
สำหรับผมว่า AMF มันเหนื่อยไวนะ ครับ
No doubt as to who has the momentum now.
SS นี่ลงได้ทั้งเกมเลยนะ
The only doubt is how many is coming.
เอาจังหวะ นี้ครับตัดบอลไม่ได้ครับ โรนัลดินโญ่ ครับโยน
Tries to dink it in.
ยาวขึ้นมาให้กับโรนัลโดครับแต่ว่าเคลียร์ขึ้น
Roberto Carlos goes back to base.
หลังไว้ก่อนครับ ปีเตอร์เช็คครับ คาฟูเข้ากลางมาโอ้โหแต่ติดวิเอล่าครับแต่ว่าแบ็คแฮมครับน่าจะทันอยู่ได้อยู่ครับแบ็คแฮม
Maldini.
มาดินี่ครับ
Maldini drives it forward.
คาฟู เมสซี่ แรดฟอร์ดครับจ่าข้ามมา
Here's Rashford,
ให้กับคาฟูครับแล้วคาฟูมองดูแล้วเปิดเข้ามาแรดฟอร์ดขึ้นโขกโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแต่ว่าก็ยังได้จบนะ
out to the right. On that, but couldn't score. Manchester United handled those situations better by stopping the crosser at source.
ผมว่าแรดฟอร์ดตัวนี้ก็เป็นตัวที่โกงอีก ตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็ เล่นดีทุกตำแหน่งนะครับ ปีกก็ได้ครับ SS หน้าต่ำก็ได้ครับ
And it's played forward.
ปีกเล่นได้ทั้งสองทางเลยนะเป็นตัวที่แบบหลากหลายมากนะครับอย่างน้อยแบบถ้าเรา ไม่ได้เล่นตัวจริงก็ติดไว้สำรองก็ดีนะครับมันแก้เกมได้ดีนะ
It's Cristiano Ronaldo. Ronaldo plays it out to the wing.
เอ็มบัปเป้ ครับเหลียงกิน
Well, they can break here.
แดงขึ้นมา แล้วตักด้วยซ้ายครับให้โรนัลโดครับแต่ว่าแหมโดนกันเองแล้วออกไปครับ
Offside.
จังหวะนี้ครับโรนัลโดทัชบอลแล้วไปถึงเอ็มบัปเป้ก็กลายเป็นล้ำหน้าครับ ปีเตอร์เช็คครับ เปิดจาก ปากประตูครับ แบ็คแฮมครับวีล่า ออกข้างไม้ที่โรเบโตคาร์ลอสครับโรนัลโด
Roberto Carlos.
กาก้า ขึ้นหน้ามาเหมือนจะล้ำหน้าครับล้ำหน้าจริงๆครับมาคัตแรดฟอร์ด
Rashford. Rashford
ครับแล้วก็น่าจะหมดเวลาครึ่งเวลาแรกเลยครับผม
finds himself offside.
ลูกล้ำหน้าของแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดตัวนี้แบบโอ้โห เติมค่อนข้างดีนะก็ต้องกะจังหวะการวิ่งของเขาดีๆเขาล้ำหน้าบ่อยนะฮะ โอเคครับผมจบครึ่งแรกไปครับ
Whistle goes for half-time.
ก็ค่อนข้างที่จะ
Well, the coach certainly I didn't see that coming.
เป็นเกมของเราซะส่วนใหญ่นะผมว่าเรามีโอกาสมากกว่าเขานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฮาแลนด์ลงมา
So we reach the halfway point.
แทนนะครับผมชอบเปลี่ยนแบบเนี้ย
Peter, I just think about the best way to describe that.
ผมชอบเล่น แบบ ครึ่งแรกให้เป็นตัวหนึ่งแล้วก็ครึ่งหลังก็เป็นฮาแลนด์ลงมานะครับแต่ว่า
Frantic, frenzied.
กาก้าผมไม่เปลี่ยนนะ
It was omniscient and it's irresistible.
ครับผมก็ อภิสิทธิ์ลูกรัก ล้วนๆนะครับผม
Forget about the analysis on this one, just enjoy it.
<laughs> ก็นะครับผมมันเก่งจริงนะครับกาก้าก็ต้องเก็บไว้ นะครับ
Very minute. The score at half-time is 2-1.
เป็นตัวสร้างเกมได้ดีด้วยนะครับ แต่ขึ้นหน้ามาครับ
Half already properly back underway.
ฮาแลนด์เหมือนจะ หลุดครับแทงมาฮาแลนด์หลุดเลยครับจังหวะนี้เข้าซ้ายฮาแลนด์โอ้โหยิงติดเซฟครับโอ้โหจังหวะทักทายครั้งแรกของฮาแลนด์ครับลงมาเพียง3 นาทีเท่านั้นครับ
Ask for much more than that.
ผมมีโอกาสยิงเลยครับ
A difficult moment he simply had to
ฮาแลนด์ เดวิดเบคแฮมครับเปิดเข้ามาแล้วแคมเบลครับขึ้นโขกแต่ยังติดเซฟอยู่
Knocks it away.
ให้มาที่เบคแฮมฮาแลนด์ขึ้นโขกเรียบร้อยครับโอ้โห เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ลงมาแค่ครึ่งหลังเท่านั้นนะครับจัดไปแล้วครับ1ประตูครับโอ้โหตัวนี้ต้องมีจริงๆ
Great delivery and a finish to match.
ครับ
Well, as contact goes, that was tremendous.
ของมันต้อง มีครับ แล้วลิโอเนลเมสซี่ครับเอาแต่บอลไม่ได้ครับจังหวะนี้แรดฟ
Helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
อร์ดโรนัลโดครับ
I think when it comes to the aerial department, this
โรนัลโดโดน ตัดไปครับแคมเบลนี่เป็นตัวตัดเกมนะครับที่ผมชอบใช้ที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับ
Well, it's an inspired substitution.
ปูโยนะผมชอบแคมเบลมากกว่านะ
A terrific move by the boss.
ผมรู้สึกว่ามันแข็งแกร่งกว่าปูโยนะครับ
Well, the instruction from the manager would have been go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
ปูโย รู้สึกแบบมันยังมีลูกบางลูก ที่แบบ มันไม่แบบเด็ดขาดเหมือนแคมเบลนะสำหรับผมนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่ สำหรับผมผมชอบปูโยมากกว่า
So the lead now is 2.
นะครับผม
This position ought to convince them to increase their lead.
กาก้าครับหักออกมา กาก้าได้อยู่หักมาเข้าซ้ายครับแล้วกาก้ายิงโอ้ยติดโรนัลโดครับโอ้โหจะแฮตทริกสักหน่อยครับโรนัลโดครับ
I think they should
สกัดดาวรุ่งซะแล้วครับ
Well positioned to make that interception.
เดวิดเบคแฮมครับจ่ายขึ้นหน้ามาเอากลางมาเมสซี่ครับกาก้าแล้วให้มาโอ้โหหาแรงครับไม่ถึงครับถ้าถึงเมื่อกี้นี้ก็หลุดครับ แคมเบลครับฝั่งเขายังต่อบอลไม่ติดครับ จังหวะนี้เป็นเกมของเราล้วนๆเลยครับเอาเข้ามาครับเดวิดเบคแฮม จ่ายมาให้ฮาแลนด์ครับแต่ล้นไปหน่อยครับ เบคแฮมเอาเลยครับโรนัลโญ่โอ้โหวีล่าตัวนี้ก็เอาเรื่อง
Get the pass he's looking for.
นะชนกระเด็นเลยครับ
Oh, well defended. That had to be done.
มาดินี่ครับ
Wasn't very much in that.
มาแคทแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดจ่ายขึ้นมาครับแต่ว่าไม่
Far away from being a
ผ่าน
strong final ball.
โรเบโตคาร์ลอสครับอ่านเกมดีครับโร
Quality deserted them when they really needed it.
เบโตคาร์ลอส โอ้โหพลิกมาจังหวะนี้ครับจะเล่นเร็วนะแต่ว่าพลิกไปเจอวารานครับก็เรียบร้อยครับ
Clip it forward. Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดมาแล้วครับจังหวะนี้จ่ายเขาได้มาโอ้ โหมาดินี่
And he's there to cut it out.
ครับตัวตัดเกมนี่ดีมากเลยนะครับตัวยืนโซนนะมาดินี่นี่เป็นสไตล์บิวอัพนะครับเอาเหมือนจะล้ำหน้าครับ
Cafu. Now the breakaway. That's offside.
ล้ำหน้าจริงๆครับโอ้โห ครึ่งหลังก็ฝั่งเขาก็มีแบบลูกได้เสียวอยู่นะครับได้ลุ้นเหมือนกันนะครับผมอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเล่นสั้นๆมาให้ที่เบเคนบาวเออร์ วีไล่ครับแล้วจังหวะนี้อ้าวจ่ายพายครับโรนัลโดครับตักข้ามหัวมาให้ที่ริงเบลฮาแลนด์ครับฮาแลนด์เลี้ยงกินได้เข้ามาฮาแลนด์ลองยิงเองครับโอ้โหโคตรคมครับเท้าขวาก็มาครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะใจก็อยากจ่ายให้กับ เจ้าตัวกาก้านะอยากให้กาก้าแฮตทริกนะครับแต่ก็ลองดูครับฮาแลนด์มันคมมากๆนะครับ
Play on the counter.
ผมบอกเลยนะว่าฮาแลนด์นะต่อให้เป็นตัวธรรมดาก็เก่งแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น feature ก็เก่งนะครับเอาแล้วล้ำหน้าไปครับฮาแลนด์
So now the difference is 3.
ด้วย อาจจะเป็นพลัง super sub ด้วยครับแล้วก็พลังของเขาด้วยนะเขาเป็นนักเตะที่เขาพลังดีมากๆนะครับ น่าเสียดายนะที่เขามาท้ายซีซั่นนะ ครับ
He goes long.
ถ้ามาไวกว่านี้ก็คงแบบโอ้โหเป็นตัวที่แบบติดตลาดแน่นอนครับ
Rashford.
แต่จังหวะนี้แรดฟอร์ดครับหลุดมาเราตัดบอลได้อยู่ครับประตูออกมาตัดบอลเร็วครับปีเตอร์เช็ค เมสซี่ครับขึ้นหน้ามาให้กับฮาแลนด์
Looking.
ขึ้นมาแบ็คแฮมครับกาก้า รอครับตักข้ามมาแล้วฮาแลนด์หลุดอีกแล้วฮาแลนด์ยังไงฮาแลนด์ลิงก์กันเข้ามาแล้วฮาแลนด์ยิงด้วยขวาครับโอ้โหยังมีตัวมาซ้อนครับ
Work done.
แต่ว่าได้เป็นประตูนะครับที่เซฟไปได้นะครับ
It's come to nothing. It's a warning of further threat on the break.
ผม เดวิดแบ็คแฮมครับเปิดเข้าไปเลยครับ ข้างในโค้งๆมาโดนเฉียวมาครับแต่ว่าบอลยังอยู่ที่โรนัลโดครับ fake shot มา
Really good feet.
โรนัลโดพลิกมา แล้วโรนัลโดได้อยู่
They've got it back as soon as they gave it away.
ครับโรนัลโดเข้าไปเอง
Come loose.
โรนัลโดผมไม่ได้แจ้งเกิดเลยนะครับ
Rashford absolutely focused then on the defensive side of his game.
โรนัลโดนี่ก็เป็น หนึ่งคนอีกที่ผมชอบนะ ครับเพราะว่าผมชอบ
I think it's great to see that kind of application and desire from the forward lines to
การ เล่นของเขาในชีวิตจริงนะครับเขาเป็นคน ที่เล่นแบบเข้มแข็งแข็งแกร่งคมดีนะครับ
get to defence. Any good team really, their striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
ต่อให้แบบ อาจจะไม่ วูบวาบ เหมือนตั้งแต่อยู่แมนยูแต่ก่อนนะครับแต่ผมก็รอไอคอนแมนยูอยู่นะแบบอยากได้ตัวที่มันสับแหลกๆนะครับผมวิ่ง speed น่าจะ 99 นะถ้ามาเป็นไอคอนแมนยูนะผมดูแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่อยู่แมนยูวิ่งโคตรเร็วนะครับก็โอเคครับผมจบเวลาครึ่งเวลาหลังไปเลยครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าแมตช์นี้นะครับผมก็ขึ้น ranking 1,500 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเกมนี้คือเป็นของเราล้วนๆเลยนะครับโอเคครับผมก็เป็นฮาแลนด์นะครับที่ได้ Man of the Match ครับถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ1,500นะฮะไปครับผม let's go.